รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าอย่างไร ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าได้รับรายงานแล้วค่ะ ตนขอตอบในฐานะคนเป็นแม่ก็รู้สึกเสียใจที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกที่อายุเพียง 13 ปี ซึ่งถือเป็นความทุกข์ใจอย่างหนัก อีกทั้งก็เข้าใจครูที่สอนนักเรียนด้วยเช่นกันที่อยากให้ความเป็นธรรมแก่เด็ก แต่หากตอบในฐานะที่สวมหมวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขอชี้แจงว่าการขับเคลื่อนการศึกษาเรายึดหลักมนุษยธรรมมาตลอด เพราะไม่เช่นนั้นนักเรียนจะไม่ได้ศึกษาในโรงเรียนสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.อย่างแน่นอน ดังนั้นตนขอหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนว่าในประเด็นนี้จะดำเนินการช่วยเหลือได้แค่ไหน เนื่องจากเหตุการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องดูแลและดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการขอดูว่าในข้อกฎหมายต่างๆทางฝ่ายความมั่นคงจะต้องดำเนินการอย่างไร ทั้งนี้ตนได้รับรายงานจากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพบว่านักเรียนรายดังกล่าวพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนไทย โดยจะต้องตรวจสอบไปถึงที่มาที่ไปของครอบครัวนี้ตั้งแต่ต้นว่าเดินทางเข้ามาประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายหรือไม่ หรือหากสามารถดำเนินการทำให้ถูกกฎหมายใหม่ กระทรวงศึกษาธิการก็พร้อมที่จะดูแลเด็กและอยากสื่อสารไปยังคนไทยทุกคนขอให้แยกแยะระหว่างความขัดแย้งระหว่างประเทศกับหลักมนุษยธรรม ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์บอกว่าที่ผ่านมาตัวอาจารย์เองก็ถือเป็นลูกหลานคนจีนเพราะอากงอาม่าเป็นผู้อพยพนั่งเรือสำเภามาก่อนจนได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแม่จะเล่าตลอดว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้มาพึ่งบารมีโพธิสมภารในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่ท่านทรงใครใคร่ค้าได้ใครใคร่ค้าขายได้ขายและส่งให้โอกาสทุกเชื้อชาติจนมาถึงรัชกาลปัจจุบันที่พระองค์ท่านก็ทรงให้ความสำคัญต่อการศึกษาแก่ผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือไม่ใช่คนไทยก็ตามนะครับ มีความคืบหน้าจาก ท่านอัยการโกศลวัฒน์อินทุจันยงท่านโพสต์ Facebook เพิ่มเติมอีกแล้วท่านผู้ชมครับ โดยบอกว่าผู้ปกครองและคุณครูที่ดูแลเด็กวัย 13 ปีเชื้อสายเขมรได้รับติดต่ออัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือด้านกฎหมายทันทีหลังเด็กถูกตำรวจจับในโรงเรียนข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวผิดกฎหมาย ท่านบอกว่าจากกรณีตำรวจเข้าจับกลุ่มเด็กชายวัย 13 ปี ขณะยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ก่อนแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากแม่เป็นสัญชาติกัมพูชา แม้ครูจะยืนยันว่าเด็กเกิดและเติบโตในประเทศไทย ไม่เคยเรียนรู้ภาษาเขมร ไม่มีที่อยู่อาศัยในกัมพูชา แต่เจ้าหน้าที่ยังคงยืนกรานว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมาย จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ถึงการแจ้งจับกุมเด็กนักเรียนรายดังกล่าว นายโกศลวัฒน์อินทุจันยง อธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ท่านโพสต์บอกว่า ขอให้ผู้ปกครองหรือคุณครูติดต่ออัยการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางประชาชน ช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนเพื่อดูข้อกฎหมายและให้ความช่วยเหลือน้องได้ต่อไปครับ หรือ inbox เข้ามาที่ผมได้เลย หลังข้อความดังกล่าวเผยแพร่ออกไปทำให้ผู้ที่พบเห็นต่างเข้ามากดไลค์และโพสต์ขอบคุณนายโกศลวัฒน์กันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บางคนมองว่าควรส่งตัวเด็กกลับไปประเทศบ้านเกิด เพราะเป็นการเอาภาษีของคนไทยไปช่วยเหลือเด็กเขมร ทั้งที่เด็กไทยบางรายไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ซึ่งนายโกศลวัฒน์ได้โพสต์ตอบในประเด็นนี้ว่าต้องมีการตรวจสอบความจริงและดำเนินการตามกฎหมายว่ามีสิทธิ์หรือไม่นะครับ ส่วนสำนักข่าว The Reporters นะครับสอบถามไปยังพันตำรวจโทอุดรชาวแขก รองผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์กรณีจับกุมแม่และเด็กชาวกัมพูชาเข้าเมืองผิดกฎหมายที่สถานีตำรวจภูธรบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเด็กวัย 13 ปียังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบัวเชษวิทยาจากการสอบสวนพบว่าแม่เป็นชาวกัมพูชาเดินทางเข้าเมืองผ่านด่านช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อปี 2560 โดยมีบัตรผ่านแดนชั่วคราวหรือว่า Border Pass แต่ไม่พบข้อมูลการตีตราเข้าเมืองของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงถือว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายและแม่ได้พาลูกชายซึ่งพบว่ามีใบสูติบัตรที่โรงพยาบาลกำพงจามประเทศกัมพูชาจึงเชื่อได้ว่าเป็นชาวกัมพูชา พันตำรวจโทอุดรชาวแขก รองผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าจากการพูดคุยของทีมสหวิชาชีพที่มีทั้งพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณครูผู้ปกครองและตัวเด็ก ได้สมัครใจที่จะเดินทางกลับกัมพูชาเพื่อไปทำบัตรประจำตัวให้ถูกต้องและจะได้เข้าเมืองให้ถูกกฎหมายก่อนจะกลับมาเรียนต่อในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องซึ่งเด็กยินดีกลับไปพร้อมกับแม่ขณะนี้จึงส่งตัวเด็กและแม่ไปยังตม.อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อส่งกลับตามขั้นตอน พันตำรวจโทอุดรยืนยันว่าตม.สุรินทร์และทุกฝ่ายคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมเพื่อให้การช่วยเหลือเด็กแก่ชาวกัมพูชาและแม่ชาวกัมพูชาอย่างเต็มที่แล้วเพียงแต่แม่ไม่มีบัตรประจำตัวแสดงตัวตนและเข้าเมืองผิดกฎหมายรวมถึงเด็กยังไม่มีหลักฐานการมีสัญชาติหรือบัตรแสดงตัวอื่นๆนอกจากใบเกิดจึงอยากให้ไปทำเอกสารเข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่สังคมกำลังถกเถียงกันสุดท้ายหลักใหญ่ใจความก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายบวกกับมนุษยธรรมนะครับ